โย่ Yo, ะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนชาวดีหน้าเป็นเอาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบผมเคยชินแนแบไปเช่นเคยครับพเพื่อนเพื่อนเลิกงามยามดีได้กลับมาทําคลิปสักทีนะครับผมเนี่ยเพิ่งกลับจากงานครับผมเพิ่งถึงวันนี้เลยนะครับก็ตัดวันนี้เลยแล้วกันนะครับและในคลิปนี้เราจะ F า f 2 0 0 0ไปตะลุย map TV กันครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกมบารีนาเบรกเอาราคาถูกอยู่หรือเปล่าครับต้องซีโกทีเฮดเลยนะครับตอนนี้ลดสูงสุดถึง3 0กันเลยทีเดียวเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องซีโกทีเฮดเท่านั้นนะครับเท่านั้นยังไม่พอเขายังมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกหน้าเพจอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นแจกเซฟ30วันแจก VP30 วันนะครับอย่าลืมไปติดตามหน้าเพจซีโกทีเฮดกันเยอะๆนะครับเพื่อนๆส่วนผมก็ขอตัวไปร่วมกิจกรรมกับซีโกทีเฮดก่อนนะครับตอนนี้เซฟผมก็หมดเหมือนกันคร เก็บเลยเก็บเลยข้าผมยิงได้นะโอ้ยยังเลยมองกุญแจมาอีกแล้วนี่ก็ต้องบอกไปก่อนเลยนะครับว่าแมปทีวีเนี่ยต้องเคลียร์ให้หมดแมปนะครับเพื่อนๆนั่นคือสไตล์ของผมนั่นเองนะครับหาเคลียร์ไม่หมดเนี่ยโดนดักแน่ๆครับเพราะว่าทีวีเนี่ยมันดักกันสุดจริงๆครับสําหรับใครที่เป็นเมนทีวีหรือเล่นทีวีบ่อยๆเนี่ยจะรู้ได้เลยนะครับว่าทีวีเนี่ยจะเป็นต้องเคลียร์หมดแมปจริงๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงผมจะเคลียร์หมดแมปได้หรือเปล่าไปรับชมมาเลยครับ นอกเหรอใครมาหาเราก็ห้ <S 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 อีกอยากจะตายฝนมา มันได้ลิฟมันได้ลิฟเปล่าวะเออมันได้ลิฟมันได้ลิฟโอ้ยแม็กกูก็หมดน้องไม่ได้ราจะลิฟตายหนึ่งรู้อย่าบางังอย่าบางัง ไม่ดูมันไม่ดูมีอิงต่อยิงตายไปตัวหนึ่งอาริบัรก็หมดไปแล้วนะครับอีกหนึ่งตีเดี๋ยวเราไปยิงกันต่อเลยดีกว่าครับเพื่อที่จะเอาให้มันหมดทีวีไปเลยครับเพื่อนเพื่อนและจะเป็นยังไง995ของเราเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าผีเข้าผีออกจริงๆไปไปลุยกันต่อขงหนักียงหนักยิงเมื่อกี้เนี่ยนีอะไรเนี่ยบนหัวพี่เต็มเลยเนี่ยอะไรอ่ะต้องเหลืองอ่ะห้องเหลืองเต็มเลย ไปลปกันแดงแป๊บต้าล้อ,อ,อข้อผ่อนก็ได้นะตายหนึ่งเข้าหัวงจริงอไอห,หนุ่มนี่ในห้องในห้อง

และในจุดๆนี้ผมก็ได้เคลียร์คนกันจนหมดแมปแล้วนะครับส่วนที่การยิงทะลุประตูเนี่ยใครอยากให้ผมสอนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ได้ล่างคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยยิงทะลุได้บ่อยมากๆแล้วก็จําจุดในการยิงทะลุได้หมดแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปอยู่ในแมปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับพะในเกมเนี่ยผมเอาของให้ลูกค้าครับเพื่อนๆแต่ก่อนไปรับชมเกมต่อไปเนี่ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจใผมด้วยนะครับ มันสมองเต็มเลยมันไม่ให้เล่นเนี่ยลิฟมันจะออกเย้ยเริ่มเกมมาก็มีคนจังไรกดลิฟเลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟให้เองนะครับมีคนที่ไหนมีแบงค์ที่นั่นนั่นเองเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับว่า F2000 ของเราเนี่ยจะยิงดุเดือดสักแค่ไหนไปรับชมกัเลยครับ ตอีกโอเคพี่เข้าแล้วพียตัวขวาไม่ตายก็ห้าเป็นปลาระเบิดเขาดิพาไปแล้วออกมาหมดแล้วซื้หน่อยไม่มีตงค์ม้างเกเดดก่อนทไครับผมแต่มีเข้ามีแต่เส้นหนาีจุดหมพีจุดหมเล่นเลเล่นเลไม่ตายหรอ เอ๊อยากกระโดดอีกเนาะมาเต็มตายสวยปหมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแบบนี้ใช่หรอใช่หรอใช่ใช่สวยสวยสวยหมดแบบแล้วหมดแบบแล้วไอ้นุ่มเองได้หยิบสักทีนะหยีได้เอาอากาศได้บ่ายหนุ่มนี่หยีรู้เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ยิ่ไอ้นุ่มไอ้นุ่มได้อากาศด้วยป่ะไอ้นุ่มโอ้อากาศแปดสิบด้วยนี่เก็บเลยมึงเก็บตัวเดียวพอมึงอิ่มเลยเนี่ยมึงเก็บตัวเดียวพอเลยอิ่มเลยเนี่ยอิ่มเลยเนี่ยอวกาศแปดสิบด้วยเนี่ยสองเสนเฮ้ยเฮ้ยและในเกมนี้ผมก็ไม่ได้เก็บของอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเปิดจอยเลขห้องครับให้คนดูเข้ามาเก็บของฟรีๆเลยวงเล็บเฉพาะของที่ผมยิงนะครับผมของที่น้องผมยิงเนี่ยห้ามเก็บเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าเซตแต่ละเซตที่ผมยิงได้เนี่ยมีแต่ตัวเป้งๆนั่นนั้นเลยครับเกมนี้คนดูหน้าจออกเป็นล้านกันเลยทีเดียวไปเดี๋ยวเราไปลุยเกมต่อไปกันดีกว่าเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาผมรักมันขนาดไหนอะไอ้แค่นี้เรื่องแค่นี้มันยังให้ผมไม่ได้อะมีดูด้อ่าขอบคุณนะครับเอ้ยวีอ่าไม่เป็นไรกูอยากไหนกูได้นี้แหละหายหายก็แล้วแต่เมืไหนล่ะกลาย ข้งางในเนี้ยมันมีอะไม่ชวนเลยแต่แล้วจะตายนะตายครับ ตายตรงไหนเนี่ยแล้วในช็อตนี้นะครับคนดูคนนี้ตายนะครับโอ้โหโอดโอกาสรวยในเกมนี้เลยไปก็ได้เวลาผมไล่ยิงเก็บของของผมแล้วละไปะไปลุยกันต่อเลยครับไปล้างแขนให้คนดูของเรากัน Let's go นี่แม็กซผมโดนน้ำให้ผมเป็นผมเป็นตัวแพงไงเกาะร้อยวอนพอไม่หมดเต็มหน่อนี่ก็ร้อยนี่ก็เต็มเหมือนกันน้อง ตด้พีได้แบบเว้นยงไงตาย้บนหรือบอ่เดี๋ยดิเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคนไ้อ่ะคนกลาคนไอ้ยมันตายอีกแล้วมันโดนวิงทะลุตายอีกแล้วนี่ออเออมาโดนตายอ่ไปไปซ้ายขวา

ไม่มีคนมาเลยไปข้านคนระบาดหนีไปแล้วสินะครับกัน cái quay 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 đây vậy của แม่ผมวิ่งแทบจะรอบแมพแล้วนะครับในตอนนี้คนมันไปไหนหมดกันนะแทนที่จะหมดแล้วผมคิดว่าไอตัวเนี้ยตัวท้ายแหล,ละไปเราไปหาต่อกันดีกว่าครับเดินมาห้องเหลืองฟังเสียงลต่าหยน้ำให้เยอะเราแบบกันเอ,เอ้ยไปหาพี่เป็นต้านี่นี่แหละนี่ก็ ไม่ค่อยจัแต่ว่อุ้ยเหียหลายตัวจัดเทใจต่ยหไปดิเจ็บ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 ปล่อยน้องเฮียใหญ่เหียอะไรเาใหญ่อย่างเดียวสั์หมดแล้วคุณหมดป่ะหมดแล้วหมดแล้วเออเอาไปเถิดดี a u อเดี๋ยวพี่ขอกระเป๋าแล้วกันนะ กา้เก็บหมดเลยวะกดเปรี้ยวไปกินหวานดีกว่าเดี๋ยวเสียบไม่เปิดไว้สุดก,กายนะก่อนเดี๋ยวนะไว้เกาะออาตอนหลิกนะเออไปเลยเออไปเลย เป็กูอยู่ได้หรกอ่ะมีอะไรเป็นติงต่อดิโอเคได้นลมาแล้วยาไ,ไม่เจอยังเดอ๋ยวเาให้เจะได้ จนจัดเลยวะไอ้ดนไม่เห็นมีหลักน,น้ำแล้วด้วยไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเซฟกลางอ่ะไปหาเปิดอันนี้เซฟที่วีไม่รู้มันเปิดไปยัง นนได้มั้งปเวลาเห็นมูลค่าครังตัวเองลดแล้วมันแบบจับไม่ได้รับไม่ได้ คลายโคตนเนียดเลวแล้วก็เดินไปนี่ไอวันเด้วยดนะแม่ก็พินลหละทอดอะไรพินน่าจะทอดทิ้งไม่มีหลักเดียวไม่หมายถึงเกาทิ้งมึงไอ้ม่ ไม่เหมือนแบบของกูมันหายไปวะูเป็นลงหุอนที่ไปเหรอโอ้ยพินยิงทำพีได้ไงเยังไม่ได้เอาไปเลยก็ในเมื่อเคลียร์ของกันเสร็จแล้วจะรออะไรกันล่ะเดี๋ยวเราไปออกกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามูลค่าในเกมเนี้ยผมจะออกเท่าไหร่ ยิงไปห้าตัวโอ้เจ๊แสนนี่ว่าน้อยเลยและในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็รบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคืนนี้ครับที่ไล์สดเวลาหนึ่งทุ่มตรงไปเจอกัน Let's go